สนับสนุนรายการโดยไอยรา แพลนเน็ต
ดร.กัมปนาท บุญราศรีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 20 ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า 20 ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย 19 ปี อาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 30 ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม 7 ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี 2538 จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน MDRT ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับผมกัมปนาท บุญราศรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงรายการนี้ต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ในธุรกิจขายตรง เพื่อสร้างคุณค่าสู่อุตสาหกรรมขายตรงจากประสบการณ์ในสนามธุรกิจขายตรงนะครับกว่า 20 ปีของผมและท่านอาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดรโกสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม
ซึ่งท่านอาจารย์ชาญวิทย์ท่านมีประสบการณ์จริงในสนามธุรกิจขายตรงและธุรกิจประกันชีวิตกว่า 30 ปีครับวันนี้เราสองคนเปิดรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ให้ท่านเข้าใจธุรกิจอาชีพนี้ได้อย่างถูกต้องให้กับเพื่อนนักธุรกิจขายตรงและผู้ประกอบการขายตรงครับในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ครับท่านอาจารย์ชาญวิทย์ครับ ปัจจุบันนี้ผู้คนต่างก็สนใจธุรกิจขายตรงเนี่ยอย่างมากมายนะครับ
ครับ
เราอยากรู้เหลือเกินครับว่าจริงแล้วเนี่ยธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันคืออะไรครับ
ตามความหมายนะฮะดรโกธุรกิจเครือขายตรงเนี่ยเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้ารูปแบบหนึ่งจากบริษัทผู้ผลิต
ครับ
คือบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเวลาผลิตสินค้าเนี่ยเขาจะมีช่องทางที่เขาจะจำหน่ายเนี่ยหลายช่องทาง
ครับ
ช่องทางที่เราคุ้นจะเป็นช่องทางนะที่ผ่าน พ่อค้าขายส่ง ที่เราเรียกว่า
อืม
หยี่ปัวฝรั่งเรียกว่า wholesale
ครับ
แล้วขายส่งนี่เขาก็จำหน่ายผ่านไปที่ขายปลีก นี่เราเรียกว่าซาปัวฝรั่งเรียกว่า retail
ครับ
หรือบริษัท ผู้ผลิตเองเนี่ยบางทีก็จำหน่ายผ่านทั้งนะขายส่งขายปลีก นะด้วยกันเองเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการพัฒนาว่าเดี๋ยวนี้ขายผ่านทางไปรษณีย์เอ่ยขายผ่านทางทีวีเอ่ยนะฮะ
ครับ
ธุรกิจเครือข่ายขายตรงก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับของการจำหน่าย แต่จำหน่ายผ่านตัวแทนขายตรง
ครับ
นะครับหรือบางทีเรียกว่าผู้แทนจำหน่ายอิสระ สู่ผู้บริโภคแบบชั้นเดียวหรือหลายชั้น ชั้นเดียวแปลว่า ผู้แทนจำหน่ายเนี่ยนะครับได้รับผลตอบแทนจากยอดจำหน่ายของตัวเอง
ครับ
นะที่เราเรียกว่าเป็น single level marketing นะ SLM
อืม ครับชั้นเดียวนะฮะ
นะครับ ชั้นเดียวชั้นเดียวเราเรียกว่าอย่างนั้นแล้วถ้าว่าเป็นหลายชั้นเนี่ยหลายชั้นเราเรียกว่า
ครับ
MLM คือ multi multi ว่าหลายๆ multi level marketing
อ
งั้นืสรุปแล้วก็คือมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ม ครับ
นะครับในเรื่องของขายตรง แล้วดรโกคิดว่าขายตรงคืออะไรในประสบการณ์ดรโก
ครับ ผมมองว่าธุรกิจขายตรงครับเป็นธุรกิจของการ แบ่งปันโอกาสนะครับในการที่จะทำให้
อืม
ผู้คนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงสินค้าซึ่งมีคุณภาพสูง
ครับ
เพราะสินค้าคุณภาพสูงเนี่ย
เห็นด้วย
ก็จะต้องมีการอธิบายนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ต้องมีการ service
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการแบ่งปันโอกาสให้กับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจด้วย
ครับ อืม
ก็ถือเป็นช่องทางหนึ่งครับในการที่จะ เสริมสร้างรายได้นะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ก็ปัจจุบันก็กลายเป็นว่าเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ให้ความสนใจเนี่ยกับธุรกิจเนี่ยอย่างมากเลยเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าผู้คนหลายคนยังไม่รู้ครับว่าแล้วธุรกิจขายตรงเครือข่ายเนี่ยแท้จริงมันคืออะไรนะครับ
ครับ ครับ
และความเป็นมาล่ะครับที่เข้ามาสู่เมืองไทยกว่า30ปีเนี่ยมีความเป็นมาเริ่มต้นยังไงครับท่านอาจารย์ชาญวิทย์ครับ
จริงๆจริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องของ การขายตรงเนี่ยนะ มีมาเป็นวิธีที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณละ
ครับ
นะครับโดยเริ่มจากพ่อค้าเล่เนี่ยนะ ใช้วิธีการเดินเข้าไปหาลูกค้า
อืม
นะครับมีมานานละ
โอ้เริ่มต้นธรรมชาติที่สุดเลยครับ
มัน นานมากธรรมชาติเลยจนกระทั่งในปีพศ 2429 ถ้านับจากวันนั้นมาถึงตอนนี้127 ปี
โอ้โหไม่ใช่30 ปี
โอ้ไม่ได้127 ปี มีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เขาชื่อว่ามิสเตอร์เดวิดแมคคอนเนล ผู้ชายคนนี้ได้เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทขายตรงขึ้นมาแห่งหนึ่ง เรียกว่า California Perfume นะก็คือเป็นบริษัทที่มีตัวแทนขายตรงเนี่ยนะครับไปขายพวกน้ำหอมตามบ้าน
ครับ
ในลักษณะนั้น และบริษัทนี้แหละครับเป็นบริษัทที่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท A1 Product
อื
เคยได้ยินไหมดรโก
ม เราจะคุ้นว่า เอวอนมากแต่ไม่รู้ที่มาว่ามาจาก
A1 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 ใช่ใช่เพราะ A1 จึงถือว่าเป็นบริษัทขายตรงรายแรก และเป็นต้นแบบของการตลาดขายตรงนะแบบชั้นเดียว นะฮะ
อืม
จนกระทั่งในปีพศ 2502นะก็ประมาณ
ครับ
54 ปี
54 ปีก่อน
แต่นี้มีผู้ชายอีก2คนนะ
ครับ
ชื่อมิสเตอร์นะเจแอนเดล กับ
อ๋อ
มิสเตอร์ริชเดลวอส
โหรู้จักทั่วโลกเลย
สองคนเนี้ย สองคนนี้เขาได้เปิดบริษัทแอมเวย์คอร์ปอเรชั่นขึ้นมา
ครับ
แล้วก็พัฒนาก็เรียกว่าการตลาดนะครับแบบหลายชั้น
ครับ
นะฮะ นั้นถ้าเบิร์มองแบบนี้แล้วก็แบบว่าการตลาดแบบหลายชั้นหรือ MLM เนี่ยนะครับมีมาประมาณ 54 ปีนับจากปีนี้
ครับ
นะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับธุรกิจขายตรงเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเบื่อดูจากข้อมูลนะครับก็ประมาณ 40 ปี นะโดยบริษัทที่ชื่อว่า Tupperware ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
โหดั้งเดิมเลยครับ
เข้ามาเดิม
เข้ามาก่อน
เดิมเดิมมากๆเลยว่าตอนนี้ Tupperware เนี่ยเข้ามาก่อนนะเข้ามาก่อนก็เป็นบริษัทที่นำเอา วิธีการที่เรียกว่า home party เคยได้ยินไหมดร home party อะไรเนี้ยที่ไปตามบ้านเนี่ย
อ่า ครับ ตามบ้าน
มาใช้เป็นครั้งแรกเลย
คุ้นเคยนะครับ
ในลักษณะนั้น
ผมคุ้นเคยตั้งแต่ตอนเด็กๆครับคุณแม่ก็จะทำทัพเปอร์แวร์
ใช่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 
นะครับแล้วก็มีการจัด home party ครับ
จนกระทั่งในปี2521 นะคือประมาณ
ครับ
35 ปีที่ผ่านมาเอวอนคอสเมติกประเทศไทยก็มาตั้งมาก่อตั้งขึ้นในเมืองไทยเรา เป็นสาขาที่
ครับ
22 ของเขา
อืมครับ
นะฮะ ต่อมาในปี 2530
ครับ
ถ้านับจาก 30 มาถึงตอนนี้ก็ 25 ปีหรือย่างเข้าปีที่ 26 ละ
ครับ
แอมเวย์ประเทศไทยได้เข้ามาในตลาดขายตรง
อื
นะครับในบ้านเรา
ม
แล้วก็ได้นำเอาการตลาดแบบ หลายชั้นนะครับเข้ามาในธุรกิจของเรา นั่นคือที่มาคร่าวๆนะครับของธุรกิจ
ครับ อืม ก็คือเป็นการ
เครือข่ายขายตรงในบ้านเรา
รูปแบบของธุรกิจที่เข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาที่บ้านเรา
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เป็นลักษณะที่มันเกิดขึ้นจาก ตัวนักธุรกิจในบ้านเราเองนะครับเป็นการรับเทคโนโลยีเข้ามาทางการตลาดนี้เข้ามา
ใช่ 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 ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เราควร เข้าใจให้ถูกต้องคือว่ามันเป็นธุรกิจที่เป็นช่องทางหนึ่งของการทำของการจำหน่ายสินค้า
ครับ
และมันไม่ใช่เพิ่งมีมาเมื่อวานนี้
ครับ
มันมีมาเป็นร้อยปีแล้วอ่ะและไม่ใช่มีเฉพาะเมืองไทยประเทศที่พัฒนาอะไรพวกนี้เขามีมาเยอะแล้วอะ
ครับ ครับ
นะบ้านเราก็นับไปแต่ยังช้าซะด้วย
ครับ
นะครับ
แต่เมืองไทยก็เรียกว่า ยังมีคนรู้และไม่รู้เนี่ยอยู่ในประมาณที่ไม่รู้เนี่ยเยอะมากเลย
ใช่ใช่
นะครับครับเอาละครับอาจารย์ครับก่อนจะหมดเวลาในช่วงแรกเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ผมมีสักหนึ่งคำถามครับในเมื่อธุรกิจขายตรงนะครับเริ่มต้นในเมืองไทยมากว่า30ปีนั่นหมายความว่าธุรกิจขายตรงก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งในสังคมไทยซึ่งมีหลากหลายอาชีพในสังคมไทยนะครับ
ครับ อือฮึครับ
แล้ว ทำไมล่ะครับทำไมจึงต้องเป็นธุรกิจขายตรงนะครับในการดำเนินธุรกิจในการยึดเป็นอาชีพครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องบอกว่าธุรกิจขายตรงนี้เป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์ นะและกำลังมีบทบาทนะกับคนเป็นจำนวนมากในยุคใหม่นี้
ครับ
นะครับจากการที่เราได้มีการศึกษาถึงจุดเด่นของธุรกิจนี้นะเราพบว่าข้อที่หนึ่งมันเป็นธุรกิจที่เราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ นะครับ
อืม
ไม่มีใครเป็นนายจ้างไม่มีใครเป็นลูกจ้าง
โอ้แค่
นะครับคือเราเข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ย เราไม่ได้เข้ามาเป็นลูกจ้างใคร
ครับ
และบริษัทก็ไม่ได้เป็นนายจ้างเรา
ครับ
เราเข้ามาคล้ายๆว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ
โอ้เงื่อนไขนี้ใครก็สนใจ
เพราะ สุดยอดถูกต้องว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีใครบังคับเราได้
มีเสน่ห์มาก ครับ
นะเราสามารถกำหนดวิถีชีวิตของเราเองในส่วนนั้น
ผู้จำหน่ายอิสระที่เข้ามาร่วมธุรกิจไม่ถือเป็นลูกจ้าง
ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่ลูกจ้าง
ยังถือว่าเป็นเหมือนกับผู้ร่วมธุรกิจด้วยเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
ถูกต้อง ใช่เราใช้ศัพท์ว่าเขาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเรา
ครับ อ๋ออย่างนี้ผู้คนก็เลยต้องคือกลายเป็นสนใจ
แค่จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจแล้ว
ครับแต่มีอีกหลายคนยังไม่รู้ว่าอาชีพนี้คืออาชีพที่คุณไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร
ถูกต้อง
แล้วยังมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่
นะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วย
ใช่
โอ้แค่ข้อแรกเนี่ยเสน่ห์น่าสนใจมากนะครับอาจารย์
ข้อต่อไปดร.โก้คือเราเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสเนี่ยให้เท่าเทียมกัน
ครับ
นะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นใครการศึกษาระดับไหนร่ำรวยหรือยากจนไม่สำคัญเพียงแต่คุณเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตในธุรกิจ
ครับ
คือในธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยนะครับมันอาจจะมีข้อจำกัดคือเปิดโอกาสไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
นะยกตัวอย่างวันนี้ เราชอบนะฮะที่จะเป็นนายแพทย์เงี้ยเราก็ต้องเรียนมาทางด้านนี้เราจึงมาเป็นแพทย์ได้
ครับ ครับ
ถูกไหมเราชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ทนายเงี้ยเราก็ต้องเรียนมาทางด้านนี้เรื่องเป็นได้
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ธุรกิจเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เท่าเทียมกันเลย คุณจะเรียนมาจากไหนเรียนอะไรนี่นะได้หมดทั้งนั้นเลย
เริ่มต้นเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
จุดสตาร์ทเดียวกันเลย
เหมือนกันหมดเลย
ทำให้ทุกคนก็มีความเท่าเทียมกัน
นะ ใช่
นะครับ
จุดสำคัญที่เราเนี่ยคือว่าเพียงแต่คุณเปิดใจหรือเปล่า
เหมือน ครับ
นะและพร้อมไหมที่จะเติบโตในธุรกิจถ้าเปิดใจและพร้อมที่จะเติบโตในธุรกิจแล้วว่าต้องกดไลค์กดไลค์
<laughs> ท่านผู้ชมครับก็เหมือนกับว่า เราต้องเรียกว่าเปิดใจ
ใช่ครับ
นะครับถึงจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ที่จะมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตนะครับจากคนที่เรียกว่าต้องการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีดีมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเพียงแต่ว่าต้องเปิดใจก่อนเพราะหลายคนเองที่เหมือนรู้จักอาชีพนี้แล้วแต่ยังไม่ได้รู้จักเพราะยังไม่ได้เปิดใจ
ถูกต้อง ไม่เปิดใจ คุณปิดใจคุณยังไม่รู้เลยธุรกิจนี่คืออะไรคุณยังไม่ได้ฟังเลยว่าธุรกิจเนี่ยนะเขา มันเป็นธุรกิจอะไรมันมีการสร้างคุณค่ายังไงมีประโยชน์ยังไงทั้งต่อตัวคุณเองทั้งต่อคนอื่นยังไง
ครับ
เนี่ยมันคุณปิดประตูนะคุณไม่เห็นข้างนอกข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้
ครับ
คุณอยู่แต่ในบ้านคุณอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
หรือแม้แต่บางคนที่เป็นผู้จำหน่ายอิสระหรือนักธุรกิจอิสระอยู่แล้วเข้ามาในอาชีพนี้แล้วยังไม่เปิดใจยอมรับธุรกิจนี้
ถูกต้อง
มีเหตุผลอย่างอื่นอีกไหมครับที่ทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงครับ
ข้อที่สามเราบอกว่าเป็นธุรกิจที่ดี นะครับใครๆก็สามารถทำได้
อืม ครับ
นะครับ ถ้าคือใครก็ทำได้แต่
คือ ใครก็ทำได้เหรอครับ
ถ้ามีความมุ่งมั่น และความปรารถนาอย่างแรงกล้า
หมายความว่า ยกตัวอย่างคนทุพพลภาพ
ได้ทุพพลภาพไม่ทุพพลภาพเรียนมากเรียนน้อย
เรียนจบเรียนไม่จบ
ตำแหน่งการที่การงานเล็กตำแหน่งการงานใหญ่นะ
ครับ
ชาติใดภาษาใดได้ทั้งนั้น
ป.4 ก็ได้ด็อกเตอร์ก็ได้
ใครก็ได้
ขอเพียงแค่ว่าเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า
ใช่ถ้ามีความเราเรียกว่าถ้ามีแท้ที่ดรโกพูดถ้ามีความมุ่งมั่นและความปรารถนาอย่างแรงกล้าไม่ล้มเลิกกลางคันนะครับ
อ่า
แต่ทำอย่างตั้งใจนะฮะและต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
คือคนบางคนเนี่ยนะครับมีความ ตั้งใจทำก็จริงแต่ทำไปเฮ้ยเปลี่ยนใจละไม่เอาละล้มเลิกกลางคัน
ครับ
กำลังจะถึงแล้วนะกำลังจะสำเร็จนะ
ครับ เป็นอย่างนี้เยอะเป็นอย่างนี้เยอะนะครับอาจารย์เป็นอย่างนี้เยอะ
เปลี่ยนใจเยอะๆเจอ ขาดความต่อเนื่อง
ขาดความต่อเนื่อง
<laughs> คือมันไปไม่ถึงไงไปไม่ถึงดวงดาวนะเดินไปจะถึงหนึ่งที่เราเขามีเรื่องเล่าบอกว่าคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งว่ายน้ำนะครับฝึกว่ายน้ำเนี่ยว่ายไปครึ่งแม่น้ำโอ้รู้สึกหมดแรงว่ายกลับดีกว่า
ครับ ครับมาครึ่งทางแล้ว
<laughs> ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ถ้าใช้แรงเท่าเดียวเท่ากันเนี่ยอีกครึ่งถึงแล้วนะครับ
ทางนั้นก็ถึงแล้วอ่ะ อย่างนั้นอ่ะใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนี้กันเยอะนะครับอาจารย์ถึงว่าในอาชีพนี้จึงต้องสร้างความปรารถนาอย่างแรงกล้าและต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับแต่หลายคนเนี่ยคึกคักเป็น
เป็นงี้เยอะ ผมเห็นด้วย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ช่วงๆนะครับ
ใช่ ใช่
แต่ผมเจอคนที่ประสบความสำเร็จจริงครับอาจารย์เขาต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า
ครับ ใช่
อย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลา3ปีไม่เลิก5ปีไม่เลิก 3ปี10ปีไม่เลิกก็ประสบความสำเร็จได้
ใช่ ไม่เลิก ไม่เลิก ใช่
อืมครับ
คีย์ไปอยู่ตรงนั้นคือความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
ครับครับ ก็เป็นทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับและเหตุผลอย่างอื่นเลยครับอาจารย์ที่ทำไม
เหตุผลอย่างอื่นในข้อที่4เราพูดถึงว่ามันเป็นธุรกิจที่ให้อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่อิสรภาพมีหลายอย่างนะอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องการงานและการเงิน
ครับ
ในเรื่องการงานนี่เรียกว่าสุดยอดคือหมายความว่า
อืม
มันเรามีอิสระเราจะไปทำงานกี่โมงก็ได้เราจะเลิกกี่โมงก็ได้เราจะทำงานกี่วันก็ได้เราจะไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันอยู่ที่เราทั้งหมดเราจะไปไหนไม่ไปไหนก็ได้
ครับ
นะครับและสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำงานแล้วเนี่ยเราจะมีอิสระทางการเงินเนี่ยที่มากพอหมายความว่านะไม่ต้องทำงานแล้วก็ยังมีเงินและเงินเยอะด้วย
ครับ ครับ ครับ
นี่คือสุดยอด
อื
นะของความสวยงามอีกข้อหนึ่งว่าอิสรภาพทางการงานและการเงิน
ม ซึ่งผมว่าใครก็ต้องสนใจนะครับการที่มีอิสรภาพทางเวลา
ครับ
การเงินนะครับแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากถึงว่าครับคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับที่ต้องการอิสรภาพทางการเนี่ย
ครับครับ ครับ
จึงพยายามจะโฟกัสเข้ามาที่ธุรกิจประเภทนี้นะครับแล้วก็เลือกอาชีพขายตรงบางคนยึดเป็นอาชีพเลยนะครับและถือเป็นธุรกิจที่ เรียกว่าให้อิสรภาพได้จริงๆนะครับมันเหมือนกับคนทุกวันนี้มันถูกบีบด้วยภาวะเศรษฐกิจเอ่ยสังคมเอ่ยก็ดีนะครับเราต้องการอิสรภาพนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
นะครับ แล้วเหตุผลอย่างอื่นนะครับอาจารย์ครับมี
ก็มีเหตุผลอย่างอื่นเราเรียกว่าเป็นธุรกิจแห่งโอกาส
ครับ
คือ คนเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับแสวงหาโอกาส แล้วก็อยากจะมีโอกาสของชีวิต
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าการที่คุณแสวงหาหรืออยากมีคุณจะได้ เพราะ
ครับ
ในงานบางอย่าง มันมีข้อจำกัด
ครับ
ถูกไหมฮะมันก็ว่าคุณทำงานบริษัทเนี่ย ถ้าคุณอยากจะมีโอกาสขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดของบริษัท นะคุณต้องผ่านกี่คน
อืม
ใช่ไหมแล้วตำแหน่งนั้นนะมีกี่คนนะมีแค่คนเดียว แล้วคุณต้องแข่งกี่คน
ครับ
แล้วมันยังขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายๆอย่าง
ครับ
แต่ในธุรกิจนี่ไม่ใช่ มันเป็นธุรกิจแห่งโอกาส ที่เราบอกว่าที่ยิ่งทำเนี่ยยิ่งมีคุณค่าหมายความว่าเราทำมากนะเรายิ่งมีคุณค่ามาก แล้วมันเป็นโอกาสสร้างคุณค่าทั้งต่อตัวเราเองและต่อคนอื่นด้วยเพราะว่าเราทุ่มเทในการทำงานถูกไหมฮะ
ครับ
มันเป็นโอกาสของเราที่เราจะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงชีวิตเรายกระดับคุณภาพชีวิตเราในลักษณะนั้นขณะเดียวกันเราก็กำลังไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนบางคนทำให้ชีวิตคนบางคนดีขึ้น
ครับ ครับ
เราเรียกงานนี้ว่าเหมือนกับเป็นสัมผัสมหัศจรรย์
ครับ
เป็น magic touch อะ
โอ้โหจุดนี้น่าสนใจ
magic touch น่าสนใจ
ไม่เพียงแค่เรามีอิสรภาพ
ไม่ใช่เพียงเราแต่
แล้วได้โอกาสแต่ยังมอบโอกาสให้กับคนอื่นได้
ถูก คนอื่นด้วยถูกต้อง
ก็เลยเกิดการขยายในวงกว้างมากขึ้นเพราะไอ้ตรงประเด็นนี้หรือเปล่าครับ
โอ้มากเลย เพราะ ประเด็นนี้เพราะประเด็นนี้
เป็นให้โอกาสนะครับ
อืม ครับครับ
โอ้ผมว่าประเด็นน่าสนใจมากและยิ่งทำให้คุณภาพชีวิตของคนอื่นๆเนี่ยคุณภาพดีขึ้นไม่เพียงแค่ตัวเรา มันก็ยิ่งส่งต่อเหมือนกับธุรกิจแห่งการให้แล้วก็ส่งต่อกันไป
ใช่ ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละคือความสวยงาม
นะครับ ถึงว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงในยุคนี้และคนให้ความสนใจมากทีเดียว
นะ ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
เหตุผลประการอื่นมี
แล้วประการที่6นะเราเรียกว่าเป็นธุรกิจที่นะครับ เป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสสำหรับให้คนที่อยากสร้างธุรกิจของตัวเอง
ครับ
คือคนเนี่ยทำมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง
ครับ
เพราะธุรกิจของตัวเองคือเป็นอะไรที่ส่งมอบให้กับครอบครัวนะวงตระกูลได้แต่เราทำงานประจำอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งที่เราปลดเกษียณเราจะส่งมอบตำแหน่งไม่ได้
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเพราะไม่ใช่ธุรกิจของเรา
อืม
แต่นี่เป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็นคำตอบสำหรับผู้ที่อยากสร้างธุรกิจของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าคุณมองหาสิ่งเหล่านี้ธุรกิจเครือข่ายคือคำตอบนั้น นะครับ
คือสร้างแล้วแล้วส่งต่อกับ บุตรหลานได้
ถูกต้อง
นะครับญาติพี่น้องเป็นมรดกเลยอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ก็เรียกว่าสร้างแล้วก็สืบต่อเป็นมรดกได้
อืม
ไม่เหมือนงานบางประเภทที่เหมือนกับว่าต้องอาศัยประสบการณ์ความสามารถของคนที่ต้อง
อืม
มารับช่วงต่อหรือบางทีอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับถึงว่าผู้คนเลยสนใจเข้ามาสู่อาชีพธุรกิจเครือข่ายขายตรงกันมากขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับด้วยผลที่กล่าวว่ามีอิสรภาพเป็นโอกาสนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยทัดเทียมกัน
อืมใช่ ใช่ ถูกถูก อืม
นะครับน่าสนใจทีเดียวครับอาจารย์ครับ
อืม และในประสบการณ์ดรโกคิดว่าจากจุดเด่นแบบนี้แล้วมันไปสอดคล้อง
ครับ
กับการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันยังไงที่ดรโกมอง
ครับ
อืม
ผมก็เห็นสอดคล้องนะครับกับอาจารย์ชาญวิทย์ทีเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่าความที่ผมเนี่ยอยู่
อืม
ในการตลาดยุคหนึ่งที่เป็นยุคใหม่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
ผมเลยมองว่าผู้คนในปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจกับธุรกิจขายตรงเนี่ยมากขึ้นด้วยเหตุผลที่ว่านะครับมันไปสอดรับกับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม
เนื่องจากผู้คนในยุคปัจจุบันนะครับอาจารย์มองหานะครับอาชีพเสริมเพื่อจะเพิ่มรายได้อยู่แล้ว
โอ้โหพอรายได้ประจำไม่พอ
คือ ไม่พอ
ไม่พอ
แล้วบางคนทำงานเดียวไม่พอต้อง2 งาน3 งาน
คือ ไม่พอต้องทำงาน
และทำ2งาน3 งานอาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับจึงต้องการหางานที่จะเพิ่มรายได้
อืม อืม ต้องมีอะไรที่มาเสริม อืม
ที่มากพอและเป็นงานเดียวที่มันขยายได้นะครับ
มากพอ และธุรกิจนี้คือคำตอบ
มันขยายได้
อืมครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่มากพอนะครับ
อืม
สองเนี่ยผู้คนในปัจจุบันนี้ครับมองหางานอิสระมากกว่างานประจำ
อืมครับครับครับเห็นด้วย
นะครับ คงไม่มีใครอยากเดินทางเช้ากับเย็นเหมือนกับชีวิตเหมือนปลาตู้นะครับบางคนบอกเหมือนปลาตู้
ใช่ <laughs>
นะครับก็วนเวียนอยู่ในนะครับเช้ากับเย็นและเดินทางต้องฝ่ารถติดไปนะครับ
ครับครับ ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นงานอิสระนะครับสามารถทำงานที่บ้านได้อยู่กับครอบครัวได้
อืมอืม อืม ได้
และสามารถให้ลูกหลานสามีภรรยาเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันได้เนี่ย
ใช่ อืม ถูก
อิสรภาพอย่างเงี้ยครับคนมองหา
งานลูกจ้างเสียเปรียบนะฮะต้องขอโทษ
นะครับ เราเป็นลูกจ้างเสียเปรียบครับ
<laughs> ต้องขอโทษขาดอิสระ
ผู้คนเลยสนใจอาชีพนี้มากครับ
ใช่เพราะว่ามัน
แล้วก็3เนี่ยผู้คนเขามองหาโอกาสเหมือนที่อาจารย์ว่าครับ มองหาโอกาสในการมีธุรกิจเนี่ยเป็นของตนเอง
ครับ
นะครับคงไม่มีใครอยากเป็นลูกจ้างไปตลอดชีวิต
ครับ ฮะ
นะครับ ถ้าเลือกได้ก็อยากเป็นเถ้าแก่นะครับแล้วยิ่งมีเรียกว่าคนรุ่นใหม่
ฮะฮะ ครับ
นะครับ อย่างน้องต๊อบเนี่ยเถ้าแก่น้อยนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
และเป็นเศรษฐีพันล้านในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย
คนปัจจุบันจึงมองเขาเนี่ยเป็นไอดอลที่จะต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับครับเห็นด้วย
นะครับ แล้วในประการที่4ครับ
อืม
ผู้คนมองหาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ครับ
นะครับ ประเด็นนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดเลยว่า
ใช่
คนก็พยายามจะ search หา
ใช่
มองหานะครับแล้วก็เชื่อมโยงกัน
เออ อืม
แล้วธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ทั้ง4ประการนี้ครับอาจารย์ครับ
อืม อืมแล้วถ้าดีแล้วก็ดีกว่าเดิมอีก
ดีแล้วก็ดีกว่าเดิมอีกครับ
<laughs> Why not
เพียงแต่ที่อาจารย์ว่าคือต้องเปิดใจ
อืมครับ ใช่ใช่สำคัญ
นะครับ หรือบางคนที่อยู่ในอาชีพนี้ครับใจยังไม่เปิดนะครับ
เออ
หรือบางคนที่อยู่นอกอาชีพนี้เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้เปิดใจนะครับ จึงทำให้เราอาจจะเสียโอกาสที่ดีไปนะครับ รายการขายตรงสีขาว รู้จริงรวยจริงนะครับ ที่เราเปิดรายการมาในวันนี้ครับอาจารย์ชัยวิทย์ตั้งแต่ต้นปีใหม่เลย
ครับ
ก็หวังครับว่า รายการนี้จะเติมเต็มนะครับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
และก็สร้างคุณค่าให้กับอุตสาหกรรมขายตรงนะครับ
ครับ
พวกเราอยากจะแบ่งปันสิ่งดีให้กับทุกท่านครับ ติดตามรายการนี้นะครับ อาจารย์ชัยวิทย์ครับ รายการนี้เนี่ยอาจารย์ชัยวิทย์อยากจะเสริมไหมครับในเทปแรกที่เราออกอากาศไปในวันนี้ครับ
ก็ถ้าเผื่อประมวลนะ ความสวยงามทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะเน้นว่าธุรกิจเครือข่ายตรงเนี่ยเป็นธุรกิจสร้างคน แล้วก็สร้างงาน
ครับ ครับ
และสร้างสังคม
ครับ
มันเป็นการสร้างคนนะดรโกถ้ามองดูทำให้คนเนี่ยนะมีคุณภาพ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะมันเป็นการสร้างงานนะครับเพราะทำให้คนมีงานทำมากขึ้น นะมันเป็นการสร้างสังคมทำให้สังคมเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่มีคุณภาพมีงานทำและจริงๆมันเป็นการสร้างชาติซะด้วย
ครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยครับ
นะครับคือสุดยอด
ถึงเวลาที่คนไทยจะต้องช่วยกันนะครับ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
ผ่านจากอาชีพของเราครับ
ถ้าเข้าใจมันอย่างถูกต้อง
ครับท่านผู้ชมครับรายการขายตรงสีขาววันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับและผมรวมทั้งอาจารย์ชวิตนะครับเราได้แบ่งปันความรู้นะครับอย่างมากมายในวันนี้นะครับต้องเรียกว่าเราได้รับความรู้ที่ลึกซึ้งนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั้นมีความเป็นมาอย่างไรและทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาได้หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในโอกาสหน้านะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับในเวลาเดียวกันนี้นะครับอย่าพลาดชมครับรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ